ป๊ามาเล่นกันป๊าห้ามพูดสีชมพูนะ ถ้าป๊าไม่พูดสีชมพูให้ป๊าพันหนึ่งอันนี้สีอะไร
สีเผือก
อันนี้สีอะไร
สีเขียว
อันนี้สีอะไร
สีขาว
อันนี้สีอะไร
สีเทา อ๋ออันนี้แดงอ่อน
อ้าวทำไมป๊าพูดแดงอ่อนอ่ะ
ก็มันแดงอ่อนอ่ะ
ป๊าแพ้
แพ้ยังไง
อ้าวก็ป๊าพูดแล้วอ่ะ
พูดอะไรเขาบอกป้าพูดสีชมพูสีชมพูที่ไม่ได้พูด อ๋อขี้โกง โกงชัดชัดโกงชัดชัด
โกงชัดชัด Okay. Yeah.
ป๊าบิวขี้บ่นมากเลยเหรอ
รู้ตัวเปล่า
รู้ตัวว่าอะไรอ่ะ
อ่ะ รู้ตัวให้ขี้บ่นเหรอ ป้าก็กินอิ่มก็นอน สบายใจ
แล้วบิวอ่ะ
บ่นเลยกินอิ่มก็บ่นหิวก็บ่นเนาะไอเอ น้ำคาญไอ้บิวบ่นไหม
อ่ะยังไม่ได้โดนดุไงป้า
ก็กูก็ไม่โดนดุบอกเขาบ่นอ่ะรำคาญไหม ก็เฮ้อเฮ้อ
อ๋อป๊าหาพวกเหรอ
อันนี้พวกเดียวกัน
ป๊าหาพวกเหรอ
ไม่ต้องหาพวกหรอก
อ่านก็ซื้อกาแฟวันนี้ก็ซื้อกาแฟเนี่ยมันน่าบ่นไหมอ่ะ
อร่อยดี ฮะ
ป๊าป๊า รีโมทภาษาจีนพูดว่าไงอ่ะ
คุยเตี้ยงเตี้ยงสี
คุยเตียงสีแล้วโทรศัพท์มือถืออ่ะ
เตี้ยงอวย
เตียงไหว แล้วโซฟา
จิแคะชึง
จิแคะชึง
เออ
บิวพูดถูกไหม
เดี๋ยวอาปาเสือหนูเสือเกียนะ
ป๊าเสียเกี้ยนะ
เออ
แปลว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ ปารักลูก
อ่า แล้วรักปะ
รักรักแต่รักเยอะไม่เยอะเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
รักตัวเองมากกว่า
ป๊า
ทำไม
มาเล่นกัน
เล่นอะไร
เดี๋ยวป๊าทำตามบิว ถ้าป๊าทำได้ อันนี้ให้ป๊า แต่ถ้าป๊าทำไม่ได้ อันนี้ของบิว
อ่ะ
โอเคนะ พร้อมปะ
ไปพร้อม
เอาไปได้ไงอ่ะ
เอ้า ก็หมดแล้วกินหมดแล้ว นี่กินไม่ได้ก็ต้องก็แพ้ดิแพ้ดิ แพ้ดิ แพ้ก็ไม่ได้